สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำเมนูเคยฉลูนึ่งนะคะ หรือว่าเคยน้ำเนี่ยบ้านเรานะ ไม่ใช่เคยกินนะคะ แต่ว่าเมกาไก่เคยบอกว่าโรงแรมสูตรนี้นะคะ กันเด็กก็เอาไข่ไก่เนี่ยค่ะสามลูกนะคะ มาตีปนกับเคยฉลูนะคะ แล้ว พอ เอาไข่ไก่เอาเคยฉลูแล้วกลาวคลุกเคล้า ให้เข้ากัน นะคะ แล้วก็ ทีนี้เราก็ใส่ หัวตีไปนะคะ ใส่หัวตีก็ปริมาณก็เรากะกะเอานะ แล้วทีนี้ก็ เราก็ ใส่กูในข้าวกันแล้วก็เราก็ใส่หัวหมูเทียมซอยปลีสดซอยตะไคร้ซอย
แม่จะทำอะไรอ่ะ
แล้วก็ ใบกรูดซอยนะคะ ใส่ลงไป สูตรนี้เห็นว่าอร่อยนะคะ ถึงเราบอกว่าเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็ เราเติมน้ำตาลไปสักนิดนะ ไอ้เกลือไม่ต้องใส่เร็วนะก็เกลือจะรู้มันมีความเค็มในตัวเร็วนะคะ ถึง เราเอาไปนึ่ง นึ่งนะนึ่งจนสุกนะคะ เราก็ได้